ท่านประธานนิดเดียวในฐานะลูกชาวนาคนหนึ่งครับทำมาเองหมดแล้วครับตั้งแต่ปักดำตั้งแต่เกี่ยวตั้งแต่นวดข้าวนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้และสัมผัสมากับตัวเองก็คือว่าโครงสร้างการผลิตข้าว หรือโครงสร้างการค้าข้าวแทบไม่เคยมีตรงไหนเลยครับที่ที่ที่เป็นประโยชน์กับชาวนานะครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณเชตวัน เตือประโคนครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีครับท่านประธานครับถ้าจะมีใครสักคนที่เข้าใจหัวอกหัวใจของเอ่อเกษตรกรชาวนาปัจจุบันนี้นะครับ ที่ต้องเผชิญปัญหาราคา ข้าวตกต่ำผมคนหนึ่งครับผมเป็นลูกชาวนาคนหนึ่งนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายพื้นเพผมลำเนาอยู่ที่บุรีรัมย์ทำนามาตั้งแต่บรรพบุรุษครับตอนนี้ผมอายุสิบขวบครับท่านประธานราคาข้าวมะลิหอมหนึ่งศูนย์ห้านานาปีนะครับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสิบห้าบาทครับกิโลกรัมละสิบห้าบาทวันนี้ผมอายุสี่สิบปีครับราคาข้าวมะลิหอมหนึ่งศูนย์ห้านาปีเหมือนกันครับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบหกจุดห้า บาทนะครับณตลาดเมื่อวานนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์เข้าใจดีครับเรื่องกลไกของตลาดผมเข้าใจดีครับเรื่องโครงสร้างของการผลิตข้าวเรื่องโครงสร้างของเอ่อการค้าข้าว แต่คงไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่เอาแค่สามัญสำนึกง่ายๆนะครับมีใครเคยฉุกคิดเรื่องนี้ไหมครับว่าสามสิบปีราคาข้าวเปลือกของชาวนาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกห้า บาท หกห้า บาทนะครับ หรือพูดอย่างถูกต้องที่สุดคือไม่ไม่เปลี่ยนครับมันก็แกว่งอยู่อย่างนี้แหละครับ ชาวนาขายข้าวในราคาเท่าเดิมครับแต่ต้นทุนการผลิตท่านประธานลองดูสิครับค่าครองชีพตลอดสามสิบปีที่ผ่านมามันขึ้นนะครับ กี่เท่าของราคาข้าวของชาวนาครับ ท่านประธานสไลด์ต่อไปนี้ครับคณิตศาสตร์อย่างง่ายๆสำหรับปัญหาของพี่น้องเอ่อที่มาประท้วงกันนะครับข้าวเปลือกในพื้นที่ภาคกลางครับปัจจุบันชาวนาขายข้าวที่กิโลกรัมละหกบาทประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่ภาคกลางครับเจ็ดร้อยกิโลกรัมต่อไร่รวมรายได้นะครับหกคูณเจ็ดร้อยอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทต่อไร่นะครับขณะที่ต้นทุนการผลิตครับล่างสุดเลย ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเจ๊งครับแบบนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ท่านประธานครับ ภาพหนึ่งที่เราเห็นกันเป็นประจำนะครับจนชาชินนั่นก็คือภาพต่อไปนี้นะครับเรื่องของการตากข้าวเปลือกบนถนน ขณะที่พอเอามาตากข้าวเปลือกบนถนนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับภาพทางขวามือครับอุบัติเหตุนะครับรถสไลด์ข้าวเปลือกนะครับทิ่มกับรั้วขณะที่ทางซ้ายมือนะครับเป็นการวางตะปูเรือใบครับกลัวว่ารถจะขับไปทับลงบนข้าวเปลือกนะครับ เรื่องของนะครับค่าความชื้นข้าวเป็นสิ่งที่ชาวนานะครับโรงสีบางแห่งท่าข้าวบางแห่งนะครับ เอาเปรียบชาวนาอย่างไม่จบไม่สิ้นนะครับกี่สิบปีแล้วไม่รู้นะครับรูปการเป็นแบบนี้ครับผมเล่าให้ฟังชาวนาขนข้าวไปขายที่โรงสีหรือไปขายที่ท่าข้าวนะครับคนงานในโรงสีในท่าข้าวก็จะใช้เหล็กแหลมๆทิ่มเข้าไปในข้าวนะครับสุ่มตรวจเอามาแล้วนะครับก็มากำกำขยี้ขยี้แล้วใช้ดุลพินิจพิจารณาความชื้นและก็บอกกับชาวนาว่าจะให้ราคาข้าวเท่าไหร่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์และไม่เป็นธรรมกับชาวนาอย่างยิ่งครับท่านประธาน เทคโนโลยีเราไปถึงไหนต่อไหนแล้วแต่เรายังปล่อยให้ใช้ความรู้สึกว่าข้าวชื้นหรือไม่ชื้นของบุคคลเป็นตัวตัดสินหยาดเหงื่อและแรงงานของชาวนาครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมันบอกได้ครับท่านก็เอาเข้าเครื่องอบสิครับก็ได้แล้วครับค่าความชื้นที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมเรายังปล่อยให้ชาวนาโดนเอาเปรียบทำไมเรายังปล่อยให้ชาวนาโดนต้มตุ๋นหลอกลวงแบบนี้ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนายเอขนข้าวไปขายให้โรงสีแต่เช้านะครับถ้าข้าวเข้ามาก็จิ้มจิ้มกำกำแล้วก็บอกว่าอ่ะมาเช้าตรู่หน่อยราคากิโลกรัมละสิบหกบาทหรือตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ขายเสร็จนาย เอ ยิ้มแป้นกลับไปบ้านนะครับไปบอกคนใน B ใน C ใน D เอามาขายกันต่อนะครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านาปีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเป๊ะ B มาถึง สิบเอ็ดโมงอาจขายได้ สิบห้า บาท C มาถึงบ่ายโมงอาจขายได้ สิบสาม บาท D มาถึงบ่ายโมงอาจขายได้กิโลกรัมละ สิบ บาท ได้น้อยกว่าที่เรียกร้องได้น้อยกว่าคนแรกนะครับแล้วก็เรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยครับ ไม่ขายก็ไม่ได้ เสียค่าน้ำมันเสียค่ารถขนมาแล้วนี่ไงครับ ที่บอกว่าชาวนาโดนเอาเปรียบครับท่านประธาน คือนายทุนเขารู้ครับว่านายเอจะยิ้มแฉ่งกลับไปที่ชุมชนจะรู้ว่านายเอจะยิ้มแฉ่งกลับไปบอกว่าราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทแล้วทุกคนก็จะขนมาขายครับ นี่ครับ คือสิ่งที่ชาวนาโดนเอาเปรียบครับท่านประธานสี่แนวทางที่ผมจะเสนอแก้ปัญหาให้กับชาวนาในเรื่องนี้นะครับเรื่องลานตากข้าวนะครับข้อเสนอของเราก็คือว่าสามารถนะครับใช้ลานตากข้าวทำเป็นลานอเนกประสงค์ของชุมชนได้ในช่วงที่ไม่มีฤดูการเก็บเกี่ยวไม่มีการตากข้าวก็เอาไปทำเป็นลานแอโรบิกลานออกกำลังกายได้เครื่องอบข้าวชุมชนเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับเรื่องนี้รัฐควรจริงจังนะครับให้การสนับสนุนลงทุนในเครื่องอบข้าวลดความชื้นให้แก่สถาบันองค์กรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรต่างๆนอกจากเครื่องจักรแล้วนะครับเงินทุนเทคโนโลยีแล้วนะครับคำแนะนำในการดูแลรักษาก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยครับบทบาทของรัฐครับท่านประธานข้อที่สามรัฐโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์ท่านต้องรีบกำกับดูแลการซื้อขายให้เป็นไปอย่างเป็นธรรมแบบที่ไปกำกำแล้วกำหนดราคาเองขยี้ขยี้ข้าวว่าชื้นไม่ชื้นแบบนี้ท่านต้องไปกำกับควบคุมนะครับวัดความชื้นจริงครับเพื่อให้พ่อค้าหรือโรงสีไม่เอาเปรียบนะครับสุดท้ายนะครับท่านประธานนิดเดียวในฐานะลูกชาวนาคนหนึ่งครับทำมาเองหมดแล้วครับตั้งแต่ปักดำตั้งแต่เกี่ยวตั้งแต่นวดข้าวนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้และสัมผัสมากับตัวเองก็คือว่าโครงสร้างการผลิตข้าว หรือโครงสร้างการค้าข้าวแทบไม่เคยมีตรงไหนเลยครับที่ที่ที่เป็นประโยชน์กับชาวนานะครับราคาข้าวเปลือกไม่เคยสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงไม่ได้ตั้งอยู่บนความเสี่ยงของชาวนาที่ต้องเผชิญครับ ไม่เคยมีพื้นที่ให้กับชาวนาหรือแม้แต่กลุ่มชาวนาในการรวมตัวกันเป็นองค์กรเป็นสมาคมได้มีกลไกในการต่อรองหรือได้เข้าไปมีส่วนร่วมทั้งโครงสร้างการผลิตข้าวและโครงสร้างการค้าข้าวไม่เคยมีนโยบายรัฐที่ส่งเสริมให้ชาวนาได้มีอำนาจในการต่อรองเพิ่มมากขึ้นครับ สุดท้ายครับ ไม่ไปแก้ที่โครงสร้างเลยครับเพราะท่านจะเห็นว่าเพราะผู้มีอำนาจจะเห็นว่าการสงเคราะห์การชดเชยการเยียวยาคือเครื่องมือหรือกลไกทางการเมืองที่จะทำให้ชาวนาได้สำนึกบุญคุณนะครับเป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้นนี่แหละครับที่ผมบอกว่ารัฐไม่เคยสนใจจริงๆหรือถ้าสนใจก็อย่างที่บอกครับเป็นเครื่องมือในการรักษาอำนาจของท่านขอบคุณครับ
ครับ